ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok ออนไลน์ช่องTuM 2329ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายคนนะครับทักเข้ามาถามในแฟนเพจนะครับว่า สายฟรีนะครับอาชีพ ranger นะครับสามารถล่าการ์ดได้ไหมนะครับผม โอ้คำถามนี้คือมันแบบมันเป็นคำถามที่ตอบยากมากนะในความคิดส่วนตัวของผมครับคือ มันต้องมองในมุมกว้างๆในตัวเราเลยอะคือนิสัยการเล่นของเราแล้วก็เทคนิคการเล่นของเรา รวมไปถึง ความอึดในการเล่นด้วยนะครับว่าคุณจะสามารถเล่นได้อึดขนาดไหนด้วยนะครับสายฟรี อาชีพ ranger ล่าการ์ดได้ไหมคำตอบ เอาแบบตรงๆเลยคือล่าได้นะครับล่าได้แต่ลำบากมากนะครับลำบากมากเพราะว่า ใน Ragnarok Server Class 3เนี่ยนะครับผมต้องพูดอย่างนี้ครับว่าบอสเนี่ยมันมีออร่าเขียวเข้ามาครับมันเพิ่มความยากในการฆ่าเพิ่มขึ้น 90% นะครับคือยิง damage ลดลงแบบเยอะมากๆอะ ทำ damage ล้านหนึ่งก็โดนแค่แสนโดนแค่แสนเดียวอะไรประมาณนี้ครับคือมันลดลงมาเยอะมาก จนสายฟรีที่ไม่ทำของเนี่ย ตกม้าตายกันหมดเลยนะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลยคือต้องแบบไปต้องแบบต้องไปทำของต้องไปเติม ซื้อของเพิ่มขึ้นทำของเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นทำให้มันเล่นได้สบายอะไรเงี้ยครับ คือมันเยอะแยะมากมายนะคือ ที่ผมดูสังเกตผ่านมาเนี่ยสายฟรีก็ค่อนข้างที่จะน้อยลงมากๆนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปเล่นคลาสสิกกันก็เยอะด้วยนะครับแล้วก็คลาส3เนี่ย ถามว่า ถ้าคุณจะเล่นสายฟรีวนดัน ล่าการ์ดบอส มันได้ครับแต่ มันอาจจะลำบากมากๆนะครับ สายฟรีในที่นี้ผมมองแบบง่ายๆนะหนึ่งเลยคือคุณไม่มีหมวก Ini Cap นะครับ ผมดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งคุณไม่มีหมวก Ini Cap คุณไปใส่หมวกกับตันหมวกอะไรก็ได้ สองคุณมีธนู OS นะครับ ถ้าคุณจะไม่เติมเลยอ่ะแล้วคือหาใช้อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากจะเก็บเงิน M ซื้อแบบเช่ามาก็มันก็อยู่ไม่ถาวรอีกคุณต้องซื้อตลอดอีกมันก็ไม่ใช่สายฟรีใช่ไหมครับ ส่วนธนู OS เนี่ยก็คิดว่าราคาก็น่าจะถูกมากๆแล้วคือก็ต้องไปใส่ธนูแจกนะครับ ซึ่งในตัวนี้มีเปล่าธนูแจกนะครับ ครับผมไม่ได้เอามานะครับ จริงๆมันจะมีธนูแจกฟรีแต่ก็มันก็ เล่นค่อนข้างลำบากครับแล้วก็ มันไม่รัวเนาะมันไม่รัวมันก็จะ ฆ่าบอสลำบากนะครับผม เล่นได้แต่ดันที่ผมอยากจะให้สายฟรีลงไปล่าการ์ดเนี่ยก็จะเป็น100ชั้นนะครับ ไปแค่ชั้น5นะครับ น่าจะได้อยู่ ชั้น5ส่วนในเซนแลบเนี่ย phase 1ก็มีแมงทองนะถ้าดวงดีสุ่มเจอแมงทองก็สามารถฆ่าได้สายฟรีส่วน phase 2ผมจะพูดถึงบอสตัวดีๆนะธนานะครับธนากับบอยตาต้านะครับ2ตัวนี้ราคาการ์ดดีสายฟรีฆ่าได้ไหมฆ่าได้ครับแต่ ใช้เวลาค่อนข้างนานครับผม ใช้เวลาค่อนข้างนานครับในการฆ่าครับ ถ้าคุณอดทนไหวนะครับก็ได้ครับผม ส่วน phase 3จะมี KD กูมนะครับ KD กับกูมเนี่ยก็เลือดไม่เยอะมากครับเลือดประมาณ ล้าน2ล้านเองป่ะคือแบบน้อยมากๆนะ แฮโร่สักพักหนึ่งก็ตายครับแต่ก็ ถ้าอดทนไหวนะครับเรื่องการฆ่าบอสในเวลานานได้เนี่ยก็สบายนะครับ ก็มี2 dungeon ที่แนะนำสายฟรี นะครับที่ไปลงส่วนแลบ4เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดคุณมี Inicap นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกแค่อันเดียว Inicap นะครับอันหนึ่งคนูเอสอันหนึ่งคือไปได้เยอะขึ้นนะ100ชั้นในเซนแลบเนี่ยลงจบอยู่แล้วแหละถ้ามี Inicap คือมัน Arrow Storm ได้รัวขึ้นใช่ไหมครับ Arrow Storm ได้รัวขึ้นก็ทำให้เราแบบ ปิดบอสได้ไวขึ้นนะครับมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นเพียงแค่ว่ามี Inicap เนี่ยดันที่ลงได้แน่ๆคือแลบ4ลงได้แน่นอนครับ100ชั้นก็ไปถึงชั้นแบบกลางๆได้นะอาจจะไม่ต้องถึงชั้นบอสถึงชั้นบอสจริงๆไปถึง ชั้นบอสแลบได้เลยครับแต่อาจจะไม่ผ่านชั้นไอ้นี่ครับหมานะหมามันมี skill รีเฟเดอร์ด้วยกัน damage อะไรเงี้ยอาจจะสู้ตรงนั้นไม่ได้สายฟรีนะ อาจจะไปได้เพิ่มขึ้นนะไปได้ หลายๆชั้นเพิ่มขึ้นนะครับ มี แลบ4 100ชั้นก็ไปได้ถึงโหชั้น30 40 40 50ได้นะเอา skill หมาล็อกยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้ เซนแลบ100ชั้นแลบ4 3นั้นเนี้ยครับไปได้เพียงแค่มี Inicap แต่เกิดว่าไม่มีนะก็เซนแลบได้ครับเซนแลบได้100ชั้นได้ชั้น5ครับผมถ้าไหวมากก็ลองไป สู้มิเทสอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ก็ได้แค่ประมาณ2ที่ล่าได้ครับแต่ว่าถ้าลงแค่เซนแลบอย่างเดียวเลยอะวันวันหนึ่งลงแค่เซนแลบเนี่ยก็ได้ครับก็ได้สายฟรีก็ ล่าการ์ดได้ครับผม เพราะว่าในเซนแลบเนี่ยมันรวมบอสไว้หมดอยู่แล้วครับบอสใน map ส่วนใหญ่นะ ประมาณเกิน 80% อ่ะผมว่าเกิน 80% อ่ะอยู่ใน map เซนแลบหมดแล้วอยู่ใน dungeon เซนแลบหมดแล้วไปทำ quest เปิดดันเอานะครับแล้วก็มาลงนะครับ ลงได้แต่ถ้าเกิดคุณมี Inicap เพิ่มขึ้นมาหน่อยคุณก็จะลงดันได้มากขึ้นแล้วก็ ทำ damage ได้แรงขึ้นปิดบอสได้เร็วขึ้นนะครับก็ฝากไว้คิดแล้วกันเพราะว่า GGT ไม่เปลี่ยนของทำแน่นอนใช้ดอกวา600ดอกในการ craft ทำแบบ not for sale นะในตัวผมมีไหม ดอกวาค่อนข้างหายากนะแล้วก็ นี่ครับดอกวาเนี่ยครับใช้600ดอกนะในการทำอินิแคปอันเดียวนะก็ค่อนข้างยากอยู่นะ แล้วก็ซื้อแบบสดก็มีขายมีคนขายอยู่หมื่นกว่ามันก็จะไม่ใช่ สายฟรีไงนะ ก็แต่ถ้าเกิดมีหมวกอินิแคปแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเล่นคอนเทนต์ในเกมนี้ค่อนข้างง่ายขึ้นครับ ยิ่งเรามีแอมโบด้วยเนี่ยก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นไปใหญ่เลย นะครับในการวนดันส่วนใหญ่บอสที่เราเจอส่วนใหญ่ใน dungeon ก็เจอแค่ตัวต่อตัวอยู่แล้วครับไม่ได้แบบเจอแบบทีเดียวแบบหลายๆตัวเหมือนเป็นพวก dungeon พิเศษอย่าง Corridor of Phantom อะไรเงี้ย ก็อันนั้นคือนานๆจะมาทีแค่ปีแบบ ปีนึงจะมาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอบคำถามนะครับสายฟรีนะครับอาชีพ ranger ล่าการ์ดได้ไหมก็คือได้ครับแต่อาจจะไปไม่ทั่วถึงทุกดันนะครับแต่ก็ไปได้เป็นบางดันนะครับ ก็ลองดูนะครับก็อยู่ที่ความอึดในตัวเรานะว่าเราจะ ใช้เวลานานในการสู้บอสเนี่ยดีขนาดไหนนะครับผมนะ ดีขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นความ ก็เป็น challenge ท้าทายอีกคนเล่นใหม่อีก หนึ่ง challenge แล้วกันนะครับแต่ก็ยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้มีความสุขอะครับมันก็ ตอบโจทย์เราที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมาจริงจังล่าการ์ดเลยก็ต้องทำของนิดนึงนะครับอาจจะไม่ต้องทำของเยอะแต่ก็ ทำของประมาณนึงแล้วกันนะเอาให้เราเล่นได้สบายแล้วกันนะครับผมนะพูดไว้อย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะแล้วนี่ก็คือ คำถามนะที่มาถามกับตัวผมเลยนะครับในสายวนดันล่าการ์ดบอสอยู่แล้วด้วยนะครับก็ตอบให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสายฟรีสำหรับล่าการ์ดบอสนะครับ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนถ้าคอมเมนต์ไหนดีมีประโยชน์นะผมเอามาทำเป็นคลิปแน่นอนนะครับผมนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องTuM 2329ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามรับชมด้วยนะครับส่วนนี้สวัสดีครับ